รีวิวเครื่องเล่นเทปนอนนะครับ หรือว่าเครื่องอัดเสียงนะ Dictaphone นะครับยี่ห้อ Dictaphone นะฮะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องอัดเสียง แต่เรามาฟังเพลงเป็นเทปนอนได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะฮะระบบเทปนะครับ แต่กอซ้ายกอขวาไม่ได้นะครับ มีหม้อแปลงให้เรียบร้อยนะฮะ16 18 18 โวลต์ ของเดิมมันใช้ 16 ผมใช้ 18 ได้นะครับ เพราะว่า 18 ตัวนี้วัตต์มันน้อยนะ มีหม้อแปลงตัวนี้แถมให้นะ สินค้าพร้อมใช้เลยนะครับ ซื้อไปเสียบไฟบ้านเราใช้ได้เลย Make in Japan นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องใช้งานระบบเทปสำหรับฟังเทปได้เต็มระบบเลยนะครับ แต่กอซ้ายกอขวาไม่ได้นะครับ เริ่มต้นนะฮะเสียบปลั๊กนะครับ เสียบหม้อแปลง แล้วก็มาเสียบด้านหลังนะครับ จะมีรู power ด้านหลังนะครับ เสียบปุ๊บ เครื่องจะเริ่ม on นะครับ ตัวนี้ แจ้งตำหนิคือกอซ้ายกอขวาไม่ได้นะครับ ระบบอัดได้ ระบบ เล่นเทปได้ สามารถเล่นเทปได้ แล้วก็มีลำโพงในตัวนะครับ ด้านข้างจะมีพวกสาย พวก H ไมค์พวกอะไรนะฮะ ตัวนี้ถ้าจะฟังลำโพงอย่าลืม on นะครับ เครื่องนี้สามารถอัดจากอุปกรณ์ภายนอกได้นะครับ ก็คือต่อเข้าด้านหลังนะครับ จะเขียนว่า Tel Record นะครับ มีคอมพิวเตอร์ interface ด้วยนะฮะ ตัวนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้อย่าลืมเปิดนะ speaker phone นะครับ ถ้าจะเปิดทางลำโพงเนี่ยนะ ถ้าปิดแล้วเสียงมันจะไม่ออกลำโพงนี้นะครับ ส่วนระบบอัดเนี่ย ต่อ line in เข้าไป ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้าไป เสียงมันจะไม่ออกนะครับ จะเป็นการเดาล้วนๆเลยนะฮะ ผมทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวทดสอบจากเครื่องนี้นะครับ ผมต่อจากเครื่องนี้นะครับ เสียงไม่ออกนะ เดี๋ยวผมก็กด on นะครับ on เครื่องก่อนนะครับ Tel Record นะฮะ กดคำว่า Tel Record มันก็กำลังจะ Record เข้าไปนะครับ เสียงมันจะ ไม่ออกมาลำโพงนะครับ มันจะออกผ่านหูฟังตัวนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นหูฟังเฉพาะของมันนะครับ ซึ่งผมไม่มี นะครับ อันนี้ก็ on แล้วนะครับ แล้วก็ stop เดี๋ยวทดสอบฟังดู เนื่องจากมันกอไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมเอามาหมุนเอานะครับ พอผมกอด้วยมือแล้ว ผมก็มากด play ดู เนี่ยที่อัดจากวิทยุเครื่องนั้นเมื่อกี้นะครับ
อะไรเท่าไร
เนี่ยมันอัดได้นะครับต่อไปฟังระบบเทปครับ เต็มๆนะฮะตัวนี้เสียงไม่หย่อนไม่ยานสามารถปรับ speed ได้นะ เริ่มต้นนะครับเสียบปลั๊กนะฮะง่ายๆเสียบปลั๊กนะครับ ใส่ม้วนเข้าไปกดปุ่ม on นะครับเครื่องทำงานกด play นะครับ ตัวแรกจะเป็น volume อัน2คือโทน อัน3นี้ไม่รู้ใช้อะไรนะครับ อันนี้ปรับ speed นะฮะเนี่ย off ได้นะครับ อยู่ตรงกลางจะเป็น master นะฮะ ถ้าเลิกเล่นกด stop เนี่ยมันกรอไม่ได้นะครับพยายามกรอ กด play ได้นะครับ เพลงต่อไปนะครับ หน้าจอนี้ไม่แสดงนะครับหน้าจอนี้ไม่แสดง ตัวนี้เน้นซื้อไปฟังเทปอย่างเดียวนะครับเสียงดี ปรับเร่ง เบาได้หมดปรับโทน volume ได้หมดนะครับ นี่ฮะ
いない
เสียงดีนะครับ
知らん顔して人が
สำหรับซื้อไปฟังเทปโดยเฉพาะเสียงดีมากนะครับแนะนำ นะฮะ
私は忘れない海に約束した。
เลิกเล่นกด stop eject ม้วนขึ้นนะครับปิดเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับถอดนะครับ เวลาเสียบปลั๊กเข้าไปนะเริ่มเล่นอย่าลืมกด on ด้วยนะครับแล้วก็กด play นะครับโอเคครับขอบคุณครับ